สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอนโดยคุณครูกนกวรรณ เอมโอฐ หรือคุณครูเทียนนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้ก็คือเรื่องของภัยทางเพศนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราต้องพบปะผู้คนมากมาย คนที่เราพบอาจมีทั้งคนที่มีพฤติกรรมที่ดี และคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะ ซึ่งอาจทำร้ายร่างกายเราได้ บุคคลที่พฤติกรรมไม่ดี อาจเข้ามากระทำสิ่งต่างๆ ที่จะนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนะคะ อาจเราอาจจะไม่ยินยอม อย่างเช่น กอด จูบ ลูบคลำตัวเรานะคะ นักเรียนเห็นภาพเหล่านี้แล้ว นักเรียนคิดยังไงบ้างคะ นี่คือภาพข่าวนะคะ หนุ่มแอบถ่ายคลิปเด็กนักเรียน ภัยสำหรับเด็กๆนะคะ สำหรับเด็กหญิงที่พึงระวัง การล่วงละเมิดทางเพศนะคะ หมายถึงพฤติกรรมที่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นในเรื่องเพศ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด สายตา และการใช้ท่าที รวมถึงการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ การข่มขืน ซึ่งอาจแยกออกได้เป็นสามประเภท ได้แก่ หนึ่ง การล่วงละเมิดทางเพศทางคำพูด ได้แก่ การวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา การแต่งกายที่ส่อไปถึงในทางลามก การเล่าเรื่องตลกลามก เรื่องสองแง่สองงาม สอง การล่วงละเมิดทางเพศ ทางการกระทำที่ไม่ถูกเนื้อต้องตัว เช่น การแสดงท่าที ส่องไปในทางเพศ การแอบถ่ายภาพลามก การแสดงอวัยวะทางเพศค่ะ สาม การล่วงละเมิดทางเพศที่เป็นการกระทำชัดแจ้ง ได้แก่ การกอด จูบ ลูบคลำร่างกาย โดยไม่ได้รับความยินยอมนะคะ การบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ค่ะ พฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่าการกระทำใดบ้างที่เป็นการล่วงละเมิดทางเพศ เราควรทราบสาเหตุนะคะ ว่าทำไมจึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น เพื่อที่เราจะได้หลีกเลี่ยงกันค่ะ การแต่งกายที่ไม่รัดกุม หรือล่อแหลมนะคะ ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดล่วงละเมิดทางเพศค่ะ การคบเพื่อนที่ไม่ดี อาจชักจูงเราไปในทางที่ผิดนะคะ การเที่ยวกลางคืน ทำให้เราขาดความระมัดระวังในการดูแลตัวเองนะคะ ก็จะนำไปสู่พฤติกรรมที่เกิดการล่วงละเมิดทางเพศได้นะคะ การอยู่บ้านตามลำพัง หรืออยู่กับคนแปลกหน้า เสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศเช่นกันค่ะ การเสพสารเสพติด จะทำให้ขาดสติในการยับยั้งชั่งใจนะคะ วิธีหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศ สามารถทำได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ไม่ให้ผู้อื่นมาจับตัวเราโดยที่เราไม่อนุญาต ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนรู้จักหรือคนแปลกหน้าก็ตามนะคะ สอง ไม่แต่งตัวยั่วยุอารมณ์ทางเพศนะคะ อย่างเช่น ใส่เสื้อผ้าไม่มิดชิด ใส่กางเกงขาสั้นหรือสายเดี่ยว สาม ไม่อยู่ตามลำพังกับเพศตรงข้าม คนแปลกหน้า หรือคนที่ไม่น่าไว้ใจค่ะ สี่ ไม่ควรออกไปเที่ยวตามสถานบันเทิงในตอนกลางคืน หรือไม่เสพสารเสพติด ห้า ควรเลือกคบเพื่อนที่ชักจูงเราไปในทางที่ดีด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากจบคลิปแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง และก็ สี่สิบสาม ลงในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ